ขอบคุณค่ะ เวลาเราจะเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยนะคะ เราควรจะมาถึง airport ก่อนสักประมาณ สอง ชั่วโมงนะคะ แต่ว่านี่ก็ สอง ชั่วโมงแล้วนะคะ พี่ย่ายังไม่มาเลย เดี๋ยวขออนุญาตไปเดินหาก่อนดีกว่าว่าอยู่ไหนค่ะ โห หาตั้งนานมาหลบอยู่นี่เอง
อะไร
ไม่ยอมไปเช็คอินมาก็สาย
เช็คอินตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
เวอร์แนว pass boarding pass มาดู
ว่าอะไร ดูเลยดูเลย
ทำไมเช็คอินได้แล้วอย่างเงี้ย
เอ้านี่ต้าไม่รู้เหรอ เดี๋ยวนี้เขามีบริการเช็คอินออนไลน์แล้ว เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยแอร์เวย์ส ดอท คอม แล้วเราก็ไปที่คำว่าวางแผนการเดินทางกดตรงคำว่าเช็คอิน แล้วก็กรอกรหัสหกหลักตรงคำว่ารหัสสำรองที่นั่ง แล้วก็กดหน้าถัดไป แล้วเขาก็จะบอกรายละเอียดการเดินทางของเรา ถ้าถูกต้องทั้งหมดก็ให้กดคำว่าจบการทำงาน เราสามารถเช็คอินได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนเดินทาง
อ่ะแล้วถ้าจะโหลดกระเป๋าอะ
ก็แค่เอากระเป๋าเนี่ยมาโหลดที่สนามบิน แล้วก็มาเอา
อืม
boarding pass ที่เคาน์เตอร์ แต่ถ้าเกิดว่าจะไปต่างประเทศอย่างเราวันนี้เนี่ยนะ ก็จะต้องมาถึงก่อนล่วงหน้าก่อนที่เครื่องจะออกเนี่ย
อืม
หกสิบ นาที
เออ ก็ดีเหมือนกันเนาะ จะได้ไม่ต้องมาแบบนั่งอยู่ airport ก่อน สอง ชั่วโมงเงี้ยแต่ว่าถ้าเก่งขนาดนี้นะวันหลังก็ทำให้น้องด้วยเลยแล้วกันนะคะ
อืม อ่ะได้พี่ฉลาดอยู่แล้ว
เอาละค่ะ เดี๋ยววันนี้ติดตามให้ดีนะคะ เราจะไปเที่ยวกันที่
เชสกี้ครุมลอฟสาธารณรัฐเช็กค่ะ
เชสกี้ครุมรอฟ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Dowtown Plus One ค่ะและตอนนี้เราสองคนอยู่ที่เมือง
ดาวทาวน์ plus one ค่ะ
Cesky krumluv นะคะ ซึ่งเป็นเมืองที่สวยมากๆ คนเขาจะพูดกันว่าเมืองนี้เนี่ยนะคะ เป็นเมืองแห่งเทพนิยาย และถือว่า เป็นเมืองที่เป็นไข่มุกเม็ดงามแห่งโบฮีเมีย
ใช่ค่ะ และสำหรับเมืองนี้เนี่ยนะคะก็อยู่ทางตอนใต้นะคะของสาธารณรัฐเช็กค่ะ ซึ่งอยู่ติดกับชายแดนของออสเตรีย และสำหรับตรงนี้เนี่ยนะคะก็จะเห็นนะคะว่าเป็นแม่น้ำวาติวาไหลผ่านด้วยค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะต้องบอกว่าเมืองนี้เนี่ยเป็นเมืองที่เก่าแก่มากๆเลยนะคะมีมา สี่พัน ปีก่อนคริสตกาลและขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจากยูเนสโกนะคะในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นเมืองที่ไม่โดนสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตึกรางบ้านช่องนะคะ ก็เคยเป็นยังไงก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ค่ะ
ตอนนี้กี่โมงอะ
เช้ามากเก้าโมง
ประมาณเอ่อเก้าโมงไม่รู้ว่าจะมีร้านอะไรเปิดให้เรากินหรือเปล่าอะ
ไปเหอะหิวหนาวด้วยค่ะตอนนี้เช้ามากหนาว
หิวและหนาวค่ะไปไป
ช่วงเที่ยวแบบดาว
เรามาถึงกันเช้ามากเลยค่ะ ยังไม่มีคนเลยมาทานอาหารเช้ากันดีกว่า
ใช่หิวหิวหิวนี่ค่ะคุณผู้ชม เวลาเราเข้ามาเนี่ยเขาจะให้ใบนี้เรามาใช่ไหมคะ แล้วเขาบอกว่าจะต้องสั่งอาหารเราเลือกเลยพอเลือกเสร็จคนเขาก็จะเอาใบนี้ไปเขียนว่าเราทานอะไรบ้างแล้วค่อยมาจ่ายตังค์ช้อนส้อมก็ต้องหยิบเองอะไรเองโอ้โหต้าเร็วมาก ดู เฮ้ยไม่รอเลยอะ
ไม่รอหรอกหิว
แล้วไงแล้วเขาเขียนนี่ไง
เขาก็เขียนบนนี้ว่าสั่งอะไรบ้างราคาเท่าไหร่ คืออย่างอย่างชิ้นนี้เนี่ยนะคะเขาก็จะหั่นแล้วเขาก็จะเอาไปชั่งว่าหนักเท่าไหร่ แล้วเขาก็จะเขียนราคา
แล้วก็ไม่รอเลยหิวเหมือนกันนะคะมาด้วยกันแต่ไม่รอ
ช้า
นี่มันเหมือนแบบเป็นแฮม ทั้งแผ่นเลยเนาะเหมือนมันเคลือบขนมปังอ่ะ อืมอร่อย อันนี้เป็นสลัดมันฝรั่งนะคะราดอยู่บนขนมปัง แล้วก็มีแฮม มีไข่ มีแตงกวาดอง
เดี๋ยวแต่ว่าเรารีบทานดีกว่านะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ออกไปเดินเล่นข้างนอกกันตอนนี้ จะสิบโมงแล้ว เดี๋ยวร้านก็คงจะใกล้เปิดแล้ว แล้วอากาศก็กำลังสบายเลยค่ะ
แต่เมื่อเช้าหนาวมาก หนาวสุดๆ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่จัตุรัสของ Cesky krumluv ค่ะ
ใช่ค่ะต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าใครมาที่นี่แล้วเนี่ยแล้วนึกไม่ออกว่าจะไปไหนดีจะไปหา information จากไหนนู่นเลยค่ะข้างหน้าเราเขาเขียนว่า Info Centrum ไม่รู้อ่านถูกเปล่า
ใช่ ตึกสีเขียวๆนะคะ อยู่ตรงนี้เลยสำหรับตรงนี้เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นจุดศูนย์รวมของโรงแรม ร้านอาหาร ร้านขายของที่ระลึกก็มีนะคะ
ค่ะ
มาเดินเล่นได้
ใช่แต่ว่าตอนนี้เนี่ยร้านค้าน่าจะเริ่มเปิดแล้วค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันดีกว่าไปดูซิว่าเมืองนี้ Cesky krumluv เขามีอะไรน่าสนใจบ้าง
มีมิวเซียมด้วยอยู่ตรงนี้ค่ะ
ไป
นี่ไงคริสตัลเต็มเลยค่ะ
มีพวกกาน้ำพวกอะไรสวยมาก ถูกมากด้วย
อืม แข็งแรงไม่แตก
เยอะไปปะ
เอาไปดิ เดี๋ยวตั้มมีสีฟ้าไปใส่ด้วยกัน
นี่มาดู ตายแล้ว ทำไมหน้าตาหนูน่ากลัวอย่างเงี้ย เข้าไปดูข้างในดีกว่า ดูหน้าตาตุ๊กตาแต่ละตัวดิ พุง
ฮัลโหล
ที่ถ้าเกิดมันหันมาแบบขยิบตาให้นี่เป็นลมเลยนะของเล่นในร้านนี้นะคะ ส่วนใหญ่จะทำจากไม้หมดเลย แล้วก็เป็นของเล่นที่มันสามารถเล่นได้จริงอะอย่างเงี้ยแบบเดินได้ขยับได้ แล้วเป็นจากไม้อะ
เอ้ย นี่ไงจระเข้ซื้อให้ลียาดิ